สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง แยกแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่จะวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปและมัดรวมนะคะทุกคน สถิติก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปดูนะคะทุกคน เราไปดูวันที่สามสิบก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้อง วันที่สามสิบนะคะทุกคนจะให้เด่นเจ็ดและหกนะคะหน่อยเฉพาะกิจ มาสี่ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งพี่น้องเด่นมาเจ็ดนะคะทุกคน มัดรวมมาไหมมัดรวมมาหนึ่งมาคู่หนึ่งแปดคู่ตัวเจาะไม่มานะคะทุกคนวันนี้หน่วยกาชาดให้หนึ่งและศูนย์มาแปดหกแปดแปดห้าหลุดค่ะทุกคน หลุดพี่น้องเมื่อนี้หลุดมิดจัดเลขเด่นประจำวันก็หลุดมัดรวมก็หลุดนะคะทุกคนเอามัดรวมมาหก หน่วยพิเศษใจให้ห้าและสี่หลุดนะคะทุกคนมาเจ็ดสามสามศูนย์แปดพี่น้อง หลุดทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมนะคะทุกคนค่ะ หน่วยปกติให้สามและสองมาแปดสี่ศูนย์สองแปดเด่นมาแปดเด่นมาสองนะคะเข้าคู่สองแปดแปดศูนย์สอง วันนี้คู่ตัวเจาะไม่ไหลนะคะทุกคนค่ะ วี ไอ พี คู่ตัวเจาะแต่ละนอยนะพี่น้องบ่ค่อยเข่านะคะนอย วี ไอ พี นะคะจะให้หนึ่งและศูนย์นอยสุดท้ายมาทั้งหนึ่งและศูนย์เลยนะคะทุกคน มาหกศูนย์สี่หนึ่งสามนะคะทุกคน มาคู่หนึ่งสามสามหนึ่งเนาะค่ะ วันนี้ก็มัดรวมก็ไม่ค่อยไหลเลขเด่นประจำวันก็ไม่ค่อยไหลนะคะทุกคนเป็นบางมือพี่น้องค่ะ เอาไปลุ้นต่อวันที่หนึ่งพี่น้องถ้าชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถ้าไม่ชอบ ท่านสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับวันที่หนึ่ง ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สามสิบมาสี่ตัวบน โปรน้อยปกติแปดแปดสี่ศูนย์น้อยพิเศษหนึ่งเจ็ดสามสามน้อย วี ไอ พี แปดหกสี่ศูนย์นะคะ แปดหกศูนย์สี่พี่น้องแปดบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสามบวกสามบวกแปดบวกหกบวกสี่ ได้ห้าสิบสอง ห้าสิบสองลบหนึ่งเหลือห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสองคือคู่ผลรวมนะคะทุกคน ห้าสิบเอ็ดคือคู่ผลลบห้าสิบสามคือคู่ผลบวกนะคะที่ใจจะเอาสามคู่นี้มาหาความน่าจะเป็น สองตัวบนล่างให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากได้สามตัววันนี้นะคะทุกคนก็ ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้านะคะทุกท่าน สองหนึ่งหนึ่งถึงสองหนึ่งเก้า สาม ห้าสามหนึ่งถึงห้าสามเก้านะคะสองห้าสองหนึ่งพี่น้องใจว่าผิดห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้านะคะทุกคนค่ะถ้าอยากได้สามตัวเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ใจดูก่อนนะคะสามตัวหลุดไหม ช่วงนี้สามตัวหลุดนะคะทุกคนหลุดเกือบทุกวันเลยนะคะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องตามก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคนใจจะจับสองตัวหาความน่าจะเป็นนะคะแต่ว่า เอฟ ซี อย่าเอาทุกคู่นะคะให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนถ้าชอบค่อยตามนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สามตัวท้ายเอามาจับหนึ่งถึงเก้าค่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่งถึงสาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะ อ่าหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้าเจมักหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้านะคะทุกท่าน สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปดนะคะสาม หนึ่งถึงสาม เก้าค่ะสาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้านะคะทุกท่าน สาม เจ็ดนำพี่น้องเอาแล้วแต่ความชอบนะคะทีนี้มาดูตัวเด่นก่อนนะคะทุกคนค่อยดูตัวจอได้พี่น้องอย่าเอาทุกคู่เด้อค่ะคู่ด้านบนค่ะพี่น้องค่ะหน่วยเฉพาะกิจอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ หน่วยกาชาดหนึ่งและศูนย์ หน่วยพิเศษสองและหนึ่ง หน่วยปกติหนึ่งและศูนย์ หน่วย วี ไอ พี เก้าและแปดนะคะทุกคน เมื่อวานนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็ไม่เข้านะคะทุกคนวันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมีหน่วยกาชาดแล้วก็ หน่วยปกตินะคะเบิ้ลในตัวก็หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์นะคะถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือเบิ้ลด้านบนได้เลยนะคะทุกคน เบิ้ลคู่ด้านบนพี่น้อง อ่านอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้าตัวเจาะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้านะคะคือตัวเจาะนอยเฉพาะกิจนะคะทุกคน ส่วนศูนย์ประจำวันอังคารนะคะทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งวันฟังนะคะใจจะบอกวันละสองรอบ มีนะคะศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์อีกครั้งค่ะ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน หน่วยกาชาดก็เหมือนกันนะคะ หน่วยกาชาดนะคะหนึ่งและศูนย์มี หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งนะคะทุกคนค่ะตัวเจาะคู่ด้านบนนะคะหน่วยพิเศษสองและหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสองสองสองสามสองนะคะหน่วยปกติหนึ่งและศูนย์ ศูนย์เหมือนกันเมื่อกี้นะคะทุกคนที่ใจบอกนะคะหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งนะคะหน่วย วี ไอ พี เก้าและแปดตัวเจาะมีอะไรบ้าง หนึ่งแปดสองแปดสามแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าค่ะทุกท่านค่ะทีนี้เรามาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่วยประจำวันที่หนึ่งตุลาอยู่ที่เลขห้าและเลขแปด นะคะทุกท่าน มาดูกันค่ะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเหรียญแยกใส่มัดรวมได้เลยนะคะจะทำให้ดูหนึ่งนอยค่อยไปดูคู่มัดรวมนะคะทุกคน นอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้ามัดรวมห้าและแปดเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าแปดแปดเก้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้เรามาดูคู่มัดรวมกันนะคะทุกคนคู่มัดรวมมัดรวมวันนี้ห้ากับแปดคู่มัดรวมมีหนึ่งห้าสองห้าสามห้า หนึ่งแปดสองแปดสามแปดนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะพี่น้อง มีคู่ใดมักบ่น้อค่ะพี่น้องคะมักก็ให้ตามได้เด้อพี่น้องบ่มัก กับผ่านใดคือเก่านะคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วไปดูวิธีการสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปด เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามสำหรับสามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ มาดูกันค่ะพี่น้อง มาสังเกตหน่อยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน สังเกตเริ่มตั้งแต่สังเกตตั้งแต่นอยแรกนะคะพี่น้องนอยแรกนอยสองนอยสามไปเลยว่า เจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละนอยนะคะทุกคนที่ใจให้นี้เข้าหรือเปล่านะคะ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษนะคะทุกคนเข้าไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าเริ่มหลุดนะคะตั้งแต่นอยแรกนอยสองนอยสามมาให้ เอฟ ซี สังเกตมัดรวมว่ามัดรวมไหลไหมเลขเด่นประจำวันไหลไหมนะคะ ถ้ามัดรวมไหลพี่น้องก็ตามมัดรวม ถ้าเลขเด่นประจำวันไหลก็ตามเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเด่นแยกไหลดีก็ตามเด่นแยกก็ได้ก็พิจารณาเอาตามความชอบนะพี่น้องแล้วแต่ความมักนะคะ ถามว่านอยปกตินอย วี ไอ พี ก็มีสิทธิ์เข้าไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติหลุดหมดเนาะค่ะ ก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกัน แต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้า ถ้าสามนอยนี้ไม่เข้าเลยนะคะ นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่พิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า ถ้าสามนอยนี้หลุดหมดเลยไม่เข้าทั้งมัดรวมไม่เข้าทั้งเลขเด่นประจำวัน ใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดนะคะ หยุดพักผ่อนก่อนวันต่อมาค่อยมาตามใหม่พี่น้องก็แล้วแต่มือเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ